เป๊กนิว รีวิวชีวิตพ่อแม่มือใหม่ เจ็ด วันผ่านไปเพื่อนดาราให้กำลังใจเพียบ ลืมตาดูโลกเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะสำหรับน้องสเปซลูกชายคนแรกของคู่รักนิวนภัสสรและเป๊กเปรมมนัสสุวรรณานนท์เมื่อวันที่ สิบเจ็ด มกราคมที่ผ่านมา ซึ่งความหมายที่พ่อตั้งให้ดีมากๆเลยค่ะอวกาศจะยิ่งใหญ่เพียงใดก็ไม่ยิ่งใหญ่ไปกว่าสเปซที่เรามีให้กัน เวลาผ่านไปไวเหมือนโกหกพอล่าสุดเป๊กนิวได้มารีวิวชีวิตคุณพ่อคุณแม่มือใหม่พร้อมแคปชั่นระบุว่าเจ็ดวันผ่านไป สเปซก็ยังคงสงสัยว่าพ่อเป๊กแม่นิวเขาเป็นอะไรกัน Hashtag one week later นอนน้อยแต่นอนนะ สดมากๆจากเมื่อคืน at baby underscore space hashtag one week space hashtag เป๊กนิว baby ท่ามกลางบรรดาพ่อพ่อแม่แม่จากคนในวงการบันเทิง เข้ามาให้กำลังใจคุณพ่อคุณแม่ป้ายแดงอย่างล้นหลาม